หล่อเก่งอบอุ่นวาสนาผู้ใดน้อ มาแรงจริงๆค่ะตอนนี้สำหรับจี๋สุทธิรักษ์ ทรัพย์วิจิตร นักแสดงหนุ่มชื่อดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานาน มีผลงานให้ติดตามมากมายหลากหลายด้าน และที่มาแรงในตอนนี้เป็นภาพยนตร์เรื่อง 4 King 2 รับบทเป็นรก บูรณพล และไม่ว่าหนุ่มจี๋จะเคลื่อนไหวอะไรต่อจากนี้ก็ได้เสียงกรี๊ดเป็นการตอบรับที่ดีเกินต้านมากๆ อย่างล่าสุดหนุ่มจี๋โพสต์คลิปขณะชงกาแฟแคปชั่นระบุว่า Someday you make the coffee, other day the coffee make you แต่งตัวสบายๆ แต่ความหล่อพุ่งทะลุจอ จนคนบันเทิงและแฟนคลับแห่ดูกดไลค์เป็นแสน คอมเมนต์ชมสนั่นทั้งบอกว่า อายุ 30 ก็หล่อขนาดนี้แล้ว ถ้าอายุ 35 คงหล่อแบบมองแล้วเพลินจิต 36 หล่อแบบชิดลมไม่ได้ ต้องชิดซ้ายเท่านั้น ส่วน 37 คงหล่อแบบอโศก หล่อจนคนทั้งโลกไร้ทุกข์ 38 หล่อแบบจี๋หล่อ เพราะทองหล่อเอาไม่อยู่ ส่วน 39 แบบหมอชิตซอ 40 หล่อแบบคูคตเคหะ เพราะหล่อสุดทุกทาง หล่อจะบ้า ไม่ได้ดูกาแฟเลยอะ ดูแต่หน้าพี่จี๋ นี่ทำกาแฟ หรือทำเท่ครับเนี่ย งงไปหมด หล่อกว่านี้ไม่มีแล้ว กาแฟหวานไปแล้ว 300% ที่ใจสั่นมันเป็นเพราะกาแฟหรือ แกฟะ น่ารักมากค่ะ หล่อน่ารักที่สุดเลยค่ะ นึกว่าพบกับเทพบุตร คุณเป็นเจ้าชายหลุดมาจากหนังดิสนีย์หรือเปล่า ทำไมในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตสถาน ถึงไม่ให้ความหมายของคำว่าหล่อและน่ารักเป็นชื่อคุณนะ กาแฟก็ไม่ได้ดื่ม ทำไมเห็นหน้าคุณแล้วใจเต้นแรงอย่างนี้ ใครแอบมาสักรูปคุณไว้ใต้เปลือกตาหรือเปล่า ทำไมตอนหลับตาเราก็ยังเห็นแต่หน้าคุณ โอ้โหความหล่อนี้ หล่อแบบนี้ใช้ชีวิตลำบากไหมคะ ถามเป็นความรู้ค่ะ ทำไมหล่อขนาดนี้อ่ะ เมื่อไหร่พี่จี๋จะหยุดหล่อ